พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม เชิญกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนที่ได้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่กับมีฟ้าหลวยตอนกลางวัน โดยจะมีฝนบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับ และสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จึงทำให้ภาคใต้มีฝนบางแห่งในระยะนี้ ในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีน้อยถึงปานกลาง เว้นแต่บริเวณภาคเหนือยังคงมีแนวโน้มในการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่มาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนและอากาศที่ไม่สามารถลอยตัวขึ้นในแนวดิ่งได้ตามปกติ จึงทำให้การระบายของอากาศมีอยู่น้อยมาก พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ กับมีฟ้าหลวยตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน และมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนบางแห่ง โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ